ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่ 8 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง ฤทธิ์อำนาจของความรู้ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โฮเชยาบทที่ 4 ข้อที่ 6 ประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้ พี่น้องคะสิ่งที่น่าทึ่งสองอย่างได้ถูกเปิดเผยสำแดงแก่เราในข้อพระคัมภีร์หลักของเรา นั่นคือข้อเท็จจริงที่ว่าประชาชนของพระเจ้าสามารถถูกทำลายได้ และเหตุผลที่พวกเขาถูกทำลาย ซึ่งก็คือการขาดความรู้ในพระคำของพระเจ้า การไม่รู้ในพระคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่น่ากลัว พระเยซูตรัสกับชาวยิวว่า ท่านทั้งหลายผิดแล้ว เพราะท่านไม่รู้พระคัมภีร์ สิ่งนี้ช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมพระคัมภีร์กล่าวไว้ใน2ทิโมธีบทที่2ข้อที่15ว่า จงอุตส่าห์ถวายตัวท่านเองที่พระเจ้าทรงรับรองแล้วแด่พระองค์ เป็นคนงานที่ไม่อับอาย สอนพระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้อง ทางแก้ของทุกปัญหา คำตอบสำหรับทุกคำถาม และทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต ล้วนอยู่ในพระคำ อย่าละเลยพระคำ การละเลยพระคำคือการทำให้ตนเองล้มเหลว และพบกับความยากลำบากที่ไม่จำเป็นในชีวิต พระเยซูตรัสว่า และพวกท่านจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไท สุภาษิตบทที่ 11 ข้อที่ 9 กล่าวว่า คนชอบธรรมจะรอดพ้นด้วยความรู้ กิจการบทที่ 20 ข้อที่ 32 กล่าวว่า บัดนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้า และกับคำแห่งพระคุณของพระองค์ ซึ่งสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้ และให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชน กิจการบทที่ 20 ข้อที่ 32 มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้ของคุณ เกี่ยวกับพระคำของพระเจ้า 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 3 กล่าวว่า ฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิต และต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า โดยการรู้จักพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง พี่น้องคะ คุณรู้จักพระองค์มากแค่ไหน และดีขนาดไหน นั่นคือสิ่งที่ชี้ว่าคุณจะไปได้ไกลขนาดไหนในเรื่องความเจริญรุ่งเรือง พระสิริและการครอบครอง และชัยชนะในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณต้องการหรือปรารถนาสำหรับชีวิตในทางของพระเจ้า มีอยู่แล้วในพระคริสต์ แต่วิธีที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มีผลในชีวิตของคุณ คือหน้าที่ของความรู้ของคุณเกี่ยวกับพระองค์ ความรู้ที่เปโตรเขียนถึงนั้น คือความรู้ที่แน่นอน เอพิโนซิส จงใช้เวลาทุกวัน ศึกษา ฟังและใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า จงทำให้จิตวิญญาณ จิตใจ และความคิดของคุณ ชุ่มโชกไปด้วยพระคำ ตามที่พระคัมภีร์กล่าวว่า จงให้พระวจนะของพระคริสต์อยู่ในพวกท่านอย่างบริบูรณ์ โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 16 ผลที่ได้ก็คือ ชีวิตแห่งพระคุณที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ความเกี่ยวข้องที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ พระสิริที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ความสำเร็จที่ไม่สิ้นสุด และความเจริญรุ่งเรืองรอบด้าน ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาในสวรรค์ที่รัก ขอบพระคุณสำหรับความรู้ในพระคำของพระองค์ ที่อยู่ในข้าพระองค์อย่างบริบูรณ์ ทำให้ข้าพระองค์เดินในความเชื่อ การครอบครอง พระสิริ และฤทธิอำนาจ ผ่านทางความรู้แห่งการเปิดเผยสำแดงของพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิต และทำงานในชัยชนะอย่างสมบูรณ์ ในขณะนี้และในทุกเวลา ในพระนามของพระเยซู ฮาเลลูยา เอเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า การละเลยพระคำของพระเจ้า คือการทำให้ตนเองล้มเหลว และพบกับความยากลำบากที่ไม่จำเป็นในชีวิตค่ะ แต่ทางแก้ของทุกปัญหา คำตอบสำหรับทุกคำถาม และทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต ล้วนอยู่ในพระคำของพระเจ้าค่ะ ดังนั้นอย่าละเลยพระคำของพระเจ้านะคะ พระเจ้าสมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชนม์ และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์